สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับช่อง DIZ TV นะ เอาวันนี้ก็จะมาแจกรหัสนะ ที่ผมสัญญาไว้ที่ให้ไปกด Channel Arter Channel ถึง 100 sub นะ โอเค ตอนนี้ก็ถึง 110 กว่า sub แล้วแหละ อ่ะ โอเคนะ ก็ช่องนั้นก็เยี่ยมมากนะ ก็เรื่องอินโทรเล่น RV นะ ก็จัดว่าเด็ดนะ โอเคนะ ก็แจกรหัสกันเลยดีกว่าเนาะ โดยการไม่เสียเวลา เจ้ารหัสนี้ก็ปืนเอกของมันก็คือ Dark Knight นะ ตัวละครก็มีในวงล้อมของนะลัมโบอะไรนั่นน่ะ ใช่ป่ะ ชื่ออะไรนะ วงล้อมเมจิกโป โปที่ไหนโบเมจิกโบ นะ โอเค ก็ในวงล้อมนี้ก็ได้ตัวละครมาสัก3 เดือนนะ3 เดือน โอเค ตัวละครนี้นะ โอเค ตอนนี้ก็มันอยู่วันที่เท่าไหร่แล้วนะ ตัวละครฝ่ายน้ำเงินนะก็อยู่ที่34นะ มาดูตัวละครฝ่ายแดงกันบ้างนะ ตัวละครฝ่ายแดงก็อยู่ที่34เช่นกันนะ โอเค มาดูการอุปกรณ์ของมันมั่งนะ เขากัดคลังเลยนะ อุปกรณ์ก็มีเท่านี้ มีอยู่2วันนะลูกซอง อันนี้ลูกซองสามารถพิเศษ ความสามารถพิเศษก็ยิงรัว3นัดนะ ไม่ใช่นัดเดียวออกนะ นี่ครับปืนในอีเวนต์ก็มีปืนนี้กับนี้นะ ก็เด็ดนะ ปืนนี้ก็แรงๆพอๆกับดาร์กนะ ถ้าเล่นเป็นนะ แถม reload เร็วด้วย ก็เด็ดมาก โอเค อุปกรณ์ก็มีประมาณนี้ เกาะก็มีเกาะทั่วไปนะ หมวก11วันนะ เกาะ19วัน รองเท้า14วัน ระเบิด4วัน เราก็ได้หมวกในไมครับถาวร แล้วก็ได้ข้างหลังถาวร แล้วก็มีชิ้นส่วนประมาณนี้เท่านี้นะ มีแฟตใน5ชิ้นส่วน ว้าว เยี่ยมมากเลย โอ้ อันนี้ก็ไอที่เติมอีเวนต์นะ โอเค นี่ได้หาแล้วนี่นะ โอเค ชิ้นส่วนมี1นะ ของขวัญไม่มี โอเค เรามาดูกันที่เหรียญจัดอันดับกันมั่งนะ เหรียญจัดอันดับที่เราได้กันในการลงแรงนั่นเอง เหรียญทอง0เหรียญเงิน2เหรียญทองแดง3เอ้ย เหรียญทองแดง90 3 โอเค ก็มีเพียงเท่านี้ก็มาดูสีของแรงกันมั่ง สีนี้นะ ประมาณนี้ โอเคครับ ผมก็ VIP 4 นะ ตัวละครภาพโปรไฟล์สวยๆ ก็มีอันนี้นะสวย แล้วก็พวกนี้นะ โอเค ฉายามีประมาณนี้ โอเคนะ ก็จัดว่าเด็ดนะ ก็มาดูตอนแจกรหัสกันมั่งเลยโอเคครับ อาวุธหลักนะ Dark Knight 6 อาวุธ รองที่นิยมใช้นะ ก็18โอเค มาแจกเลย นี่ครับรหัสวน EOE น้อยๆเราเดี๋ยวอาจจะให้ช่างมันเถอะโอเคนะไปดูรหัสล่างกันเลย โอเครหัสล่างก็ thank you นะ เขียนไปเลยนะโอเค โอเคนะ ก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมที่ติดตามกันด้วย ขอเพียงเท่านี้นะคลิปนี้ก็ขอจบเรื่องการแจกรหัสเพียงเท่านี้นะ เจอกันคลิปหน้านะครับผม อย่าลืมกด Subscribe ให้กับช่อง DIZ ด้วยนะโอเคเจอกันบ๊ายบาย
Surprise, motherfucker.